ฮัลโหลเจ้าโจ้สวัสดีวัยรุ่น FIFA Online สี่ทุกคนอยู่ผมจอนนะครับ วันนี้มาสั้นๆครับ มาสอน skill เล่นท่าที่ผมมักจะใช้บ่อยๆนะครับ ก็มีหลากหลายคอมเมนต์นะครับที่ถามกันมาเหลือเกินว่าพี่จอนครับท่านี้กดยังไงท่านั้นกดยังไงนะครับผมบางทีเนี่ยก็อาจจะตอบไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะไม่เห็นภาพนะ วันนี้ก็จะมารวบรวม skill ที่ผมชอบใช้นะ คัดมาแต่ท่าที่แบบว่าชอบกดบ่อยๆอะไรอย่างงี้หรือว่าท่าที่มันดูเฟี้ยวๆนะครับบางอันก็มีประโยชน์บางอันก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เบื่อคีย์บอร์ดอยากจะมาเล่นจอย หรือคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนจอยใหม่นะครับผมจอยเก่าพังเนี่ยพี่จอนวันนี้ก็มีมาแนะนำเหมือนกันนะฮะก็เป็นจอยของ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะครับผม เอ็ม เอส ไอ Force จี สี่ สามศูนย์ วี ทู ไว้ นี่คือจอยที่เกิดมาเพื่อเล่นฟีฟ่าชัดๆเลย ด้วยวัสดุที่ถูกอัปเกรดมาอย่างดีเยี่ยม ปุ่มกดและก้านอนาล็อกที่ทนทาน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์จอมหัวร้อนแบบชาวเรา มีฟังก์ชันการรองรับแบบไร้สายและมีสาย สามารถใช้งานได้ทั้ง พี ซี และ Android พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้งานได้ยาวนานมากกว่า แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบสั่นในตัวที่ทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นได้อรรถรสมากขึ้น และเมื่อเปรียบเทียบกับ controller ทั่วไปแล้ว Force จี สี่ สามสิบ ที่มีทั้งความขาว ความอึด ความถึก ความทน ก็นับว่าเป็น Wireless Controller ที่ตอบโจทย์สำหรับชาวหัวร้อน gaming อย่างเราๆได้อย่างดีเยี่ยมเลย เอาละครับมาดูท่าแรกกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับท่าแรกเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ Elastico นะฮะหรือว่า Flip Flap นะท่าโรนัลดินโญ่ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะฮะท่านี้ผมก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม สำหรับวิธีการกดนะก็ง่ายๆนะครับใช้อนาล็อกขวานะครับหมุนเป็นครึ่งวงกลมนะฮะจากขวาไปซ้ายนะครับผมถ้าเป็นมุมมองนี้ก็หมุนจากข้างขวานักเตะนะครับไปข้างหลังแล้วก็ไปข้างซ้ายนะครับเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ครับผม นี่ดูจอยนะนี่แบบนี้นะครับผมนี่ก็จะขยับแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ครับก็ลากมาครับแล้วก็นี่ครับผมนะ นี่ครับผมเอาเป็นมุมนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้มันอาจจะกดยากไปหน่อยนะครับ จากขวาไปซ้ายครับก็จะเป็น Elastico แบบธรรมดานะครับผม หมุนเป็นครึ่งวงกลมครับ ขวาหลังซ้ายครับถ้าเป็นซ้ายหลังขวาก็จะเป็น Elastico แบบ reverse นี่ นี่ครับ Elastico แบบ reverse นะครับผม สำหรับท่านี้นะครับคนที่ใช้แบบว่าเนียนๆหน่อยก็จะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นตัวอย่างสถานการณ์ในการใช้งานให้ดูแล้วกันว่าผมชอบใช้ในจังหวะแบบไหนนะฮะสำหรับท่านี้ก็น่าจะกดไม่ยากนะ ต่อมาครับผมท่าที่กดเหมือน Elastico เลยนะนั่นก็คือ Feint and Assist นะครับผมก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ อืมกดยากนิดนึงเนี่ยต้องดูมุมมองอ่า เอฟ เจ็ด นะครับผม นี่ครับผมฟึบ ฟึบนี่ครับถามว่าท่านี้มันมีประโยชน์ขนาดไหนนะครับก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับทำแล้วค่อนข้างที่จะติดบ่อยเลยทีเดียวแต่ว่ามีคนถามมาก็เลยมาแนะนำกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นท่าที่แบบยึกเข้าในอะไรอย่างนี้นะหลอกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นคลิปที่เคยทำไว้แล้วกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับผม ต่อมาครับไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับผมแต่ว่าผมเรียกว่าท่าต๊อกแต๊กนะครับผมสำหรับท่าต๊อกแต๊กนะครับก็กดง่ายๆครับเพียงแค่กดปุ่มใช้ทักษะบุกค้างไว้นะครับผมปุ่มของผมจะเป็น แอล บี เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เคาะอนาล็อกขวานะครับหรือที่ผมจะเรียกว่า อาร์ สาม เนี่ยเคาะขวาซ้ายนะครับหรือว่าซ้ายขวาก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะไปทางไหนนะครับผมอ่าอันนี้กดไม่ติดอ่ะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้ผมเคาะจากขวาไปซ้าย แล้วก็เคาะจากซ้ายไปขวาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะมาดูนี้ครับมุมถนัดนะครับผมสมมติว่าผมจะเคาะเข้าในครับก็ขวาซ้ายของนักเตะครับ นี่ฮะ แล้วแต่ว่าเราจะไปทางไหนเลยครับ ก็สำหรับท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์อยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าในระดับสูงเขาก็จะค่อนข้างระแวดระวังกันนะครับโดยเฉพาะการทำท่านี้ในจังหวะที่เราลากริมเส้นแล้วจะตัดเข้าในนะครับส่วนมากเขารู้กันนะท่านี้บางทีก็อาจจะโดนดักง่ายๆเลยนะครับก็ลองประยุกต์ adapt นะครับผมในจังหวะของตัวเองแล้วกันนะสำหรับท่าต๊อกแตกนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าชื่อจริงๆมันชื่อท่าอะไร <laughs> ท่านี้คนก็ถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่ากดยังไงครับแล้วก็ท่านี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์จริงๆนะครับผมคือไม่แน่ใจเรื่องชื่อท่านะแต่ว่าวิธีการกดคือกดปุ่มควบคุมสปีดทักษะนะครับผมค้างไว้ครับสังเกตว่าท่าทางนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้นะพอกดปุ่มควบคุมสปีดทักษะค้างไว้ครับก็เคาะอนาล็อกขวานะครับไปข้างหลังของนักเตะแล้วก็ไปข้างๆครับอย่างนี้ครับ นี่ นะฮะ ก็กดง่ายครับ เคาะไปข้างหลังแล้วก็ไปข้างที่เราจะพลิกไปนั่นเองนะครับผมก็สำหรับท่านี้นะครับผมจะใช้ในจังหวะของริมเส้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ turn กลับมาใช้อีกเท้าหนึ่งหรือว่า turn หลบคู่แข่งนะครับที่แบบว่าตัวซ้อนมันไม่มีอ่ะเออมันจะค่อนข้างหลุดง่ายเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้นะแต่ก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาก็น่าจะรอดักเราอยู่แล้วนะครับเขาจะระวังอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นท่านี้ก็เอาไว้ทำทีเผลอก็น่าจะดีที่สุดนะครับผม ต่อมาอีกท่าหนึ่งครับก็ถามมาเยอะเหมือนกันครับท่านี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการพลิกแบบค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อท่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันคือท่าอะไรนะครับสำหรับวิธีการกดก็ง่ายๆครับใช้ปุ่มใช้ทักษะบุกนะครับผมกดค้างไว้แล้วก็ใช้อนาล็อกขวาหรือว่า อาร์ สาม เนี่ยเคาะไปข้างหลังแล้วก็ไปทางซ้ายหรือข้างขวาตามที่เราอยากจะไปนั่นเองนะครับไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับผมก็อยู่ที่เรา adapt นะครับใช้ว่าจะใช้ยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นนะฮะตัวอย่างการใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมใช้ประมาณไหนนะครับในสถานการณ์แบบไหนนั่นเอง ต่อมาครับท่า McGreedy Spin หรือว่าท่าเอ่อ Berbatov Turn นะครับผมก็ใช้ อาร์ สาม หรือว่า Analog ขวาเนี่ยเคาะไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างๆครับข้างที่อยากจะพลิกไปนั่นเองนี่ นี่ นี่อันนี้จะเป็น skill แบบห้าดาวนะแต่ถ้าเกิดว่า skill move ของนักเตะคุณมันไม่ถึงห้าดาวนะมันก็จะทำท่านี้แทนนะครับผม ซึ่งมันก็จะช้ากว่า McGreedy Spin เขาเรียกว่าท่า Berbatov Turn นะครับผมเนี่ย เคาะไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างๆครับถ้าสี่ดาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับการใช้งานจริงก็เอาไว้พลิกหนีนะครับจังหวะสำคัญสำคัญนะครับที่แบบว่าเหมือนเราโดนลุมอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะหมุนหนีได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ถ้าเป็น Berbatov Turn มันก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะแต่ท่านี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็อาจจะไม่มีไฮไลท์ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงนะเพราะผมไม่ได้อัดไว้ <laughs> เป็นท่าแบบพื้นฐาน basic ที่จะสอนในท่าต่อไปนั่นเอง ก็ในเมื่อเราทำ McGreedy Spin เป็นแล้วนะครับ skill ห้าดาวต่อไปที่กดคล้ายๆ McGreedy Spin นั่นก็คือ Bolasie Flick ครับแบบนี้ฮะ เป็นท่างัดบอลนะครับผม งัดบอลหลบหรือว่างัดบอลมายิงก็ได้ครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ ในสถานการณ์แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูมุมมองนี้นิดนึง ก็เหมือนเดิมครับข้อหน้าหลอกขวานะครับไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างๆครับข้างที่จะพลิกก็จะไปนะครับแต่ว่าปุ่มที่จะกดเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยก็คือปุ่มยิงลูกปั่นนะครับกดค้างไว้ครับแล้วก็กดเหมือน Berbatov Turn หรือว่า McGreedy ครับมันก็จะเป็นท่างัดนะครับผมท่านี้ผมใช้บ่อยมากแล้วก็ถูกถามกันมาค่อนข้างเยอะครับว่ามันกดยังไงก็สำหรับการใช้งานของผมนั้นก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะว่าเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ประมาณไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับเอาไปลอง adapt ใช้กันดูนะครับผม ต่อจากโบลซี่ flick นะครับผมแล้วก็โบบตอฟ turn ก็จะเป็น skill move หกดาวนะครับก็ท่านี้ถามกันมาบ่อยมากนะครับจริงๆผมก็ทำมามานานมากแล้วนะแล้วก็ในช่องผมเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะรู้เลยว่าผมชอบทำท่านี้มากๆนะครับผมท่านี้คือเอลทอร์นาโดนะครับผมใช้ skill move ถึงหกดาวเลยทีเดียวนะก็กดคล้ายๆกับโบลซี่ flick ครับเพียงแค่เปลี่ยนจากปุ่มยิงลูกปั่นนะครับมาเป็นปุ่มใช้ทักษะบุกนะครับผมแล้วก็เคาะอนาล็อกนะครับไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างๆนะครับข้างที่อยากจะงัดไปนั่นเองนะครับนี่ก็อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างอะเนาะ นะครับ ส่วนจะงัดแล้วอ่ะจะจ่ายหรือว่าจะยิงนั้นก็แล้วแต่เราอ่ะนะฮะก็สำหรับการใช้งานเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมชอบใช้ในจังหวะอะไรประมาณไหนนะครับแต่ส่วนมากก็จะใช้จังหวะแบบว่าชุลมุนนะแล้วก็งัดขึ้นมายิงในจังหวะที่แบบที่เผลอนะครับผม สำหรับท่านี้นะครับผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อท่าอีกแล้วนะครับก็กดง่ายๆครับเพียงแค่กดใช้ทักษะบุกค้างไว้พร้อมกับโยกอนาล็อกขวาหรือว่า อาร์ สาม เนี่ยไปซ้ายหรือขวาของนักเตะนั่นเองครับกดค้างนะครับผม ซึ่งท่านี้มันจะ combo กับท่า fake shot นะครับ fake shot เนี่ยมันคือแบบว่าการหยุดบอลไงซึ่งในการหยุดบอลเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผม fake shot แล้วก็โยก เห็นไหม จะเป็นการหยุดบอลครับ fake shot ประมาณนี้ประมาณนี้ครับสำหรับท่านี้ก็ที่ขึ้นชื่อหน่อยก็จะเป็นอินเนสตานะที่เขาแบบชอบใช้นะครับผม มาที่ท่าสุดท้ายแล้วกันนะครับ ซีดาน turn นะครับผมนี่ฮะซีดาน turn นะครับท่าหมุนตัวนะครับผม ก็กดง่ายครับท่านี้นะครับหมุนอล็อกขวานะครับจากหลังไปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกานะครับผมหมุนจากหลังไปหน้าของนักเตะนะครับ ก็จะ ได้แล้วนะครับผม อ่ะมุมมองนี้นะครับผมระหว่างเคลื่อนที่ครับก็หมุนจากหลังมาหน้าครับ แล้วมันก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะที่คล้ายๆกันเพียงแค่กดปุ่มใช้ทักษะบุกเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนซีดาน turn เหมือนเดิมก็จะเป็นท่านี้ เท่ไหม เท่อยู่นะ ซีดาน turn แบบ reverse หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อท่าครับ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันมีอยู่นะฮะท่านี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าก็ พอสมควรแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามันมี อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวจะทำอีกนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ด้วยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนคลิปนี้กันนะครับผมแล้วก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว FIFA สี่ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับด้านล่างเช่นเคยแล้วก็ผมจะไปตามตอบหรือว่ากดหัวใจให้นั่นเองนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วฮะสวัสดีบาย